สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราจะพามาชมต้นไม้อีกต้นหนึ่งของบ้านเรานะคะ
นั่นก็คือ ต้นโสมไทยนะครับ
<laughs> ต้นโสมไทยมีสรรพคุณเป็นยานะคะ นี่เลย
ดอกสีม่วง นี่
สวยสวย ดอกสวย
ใบก็กินได้นะ
ใช่ ใบสามารถเอาไปประกอบอาหารได้นะคะ ไปผัดไปแกงได้ค่ะ สรรพคุณเป็นยาค่ะ สรรพคุณเยอะมาก
ช่วยขับปัสสาวะขับเหงื่อบำรุงปอด
ใช่ ปรับประจำเดือนมาไม่หมกปกตินะคะ นี่เลย
หมก
<laughs> ไม่ประจำเดือนมาไม่ปกติก็สามารถ นี่ค่ะ เขาก็จะใช้เหง้านะคะ เป็นยา ดอกก็จะเป็นสีม่วง บานแล้วสวย
สีม่วงกับสีเหลือง
สีม่วงหรือบาน ไม่ไม่อย่าไปจับ อันนี้เป็น เป็นเม็ดมันที่แก่แล้วนะคะ อันนี้สามารถเอาไป
เพาะปลูก
ไปเพาะได้ขยายพันธุ์ได้ค่ะ
นี่อันนี้ก็เม็ด
ใช่ใช่เดี๋ยวแก่แล้วมามีก็จะเพาะไง
นี่อันนี้ก็เม็ด
ใช่ พอออกดอกแก่แล้วเขาก็จะเป็นเม็ดไง ต้นน้ำ
กายล่าง
กลายร่างเป็นผู้สืบพันธุ์ นี่เลยค่ะ นี่คือต้นไม้อีกต้น ต้นไม้สมุนไพรอีกต้นหนึ่งของบ้านต้นน้ำนะคะ ก่อนไปเรียนพิเศษ ถ่ายรูปโชว์สักหน่อย